สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับสำหรับวันนี้อันมีรถเก๋งนะฮะปีใหม่ผ่อนสบายๆนะครับแล้วก็เป็นตัวเกียร์ธรรมดาที่คุณลูกค้าหลายคนน่าจะกำลังหาอยู่แน่นอนนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะก่อนเราที่จะไปเริ่มดูตัวรถกันนะครับฝากคุณลูกค้าหรือว่าคุณผู้ชมทุกคนนะฮะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับหรือว่าการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือ2ปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับก็ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวรถกันเลยครับสำหรับวันนี้นะฮะเราอยู่เจ้า Nissan March นะครับ 1.2 ตัว S นะฮะเป็น ecocar แฮชแบ็ก5ประตูนะครับคันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเป็นเกียร์ธรรมดาและก็เป็นตัว March เริ่มต้นนะครับเป็นตัวเกียร์ธรรมดานี้ค่อนข้างจะหายากนะครับในเรื่องของตัวคุณภาพปีราคาถูกนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือเครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะตรงนี้คุณลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถนะฮะสำหรับคันนี้เป็นรถสีเทาเดิมโรงงานนะครับปี 2019 รถปีเดียวการใช้งานน้อยตัวรถเดิมสวยทุกจุดเนียนทุกจุดเดิมๆแห้งๆใสๆนะครับส่วนตัวรถนี่แน่นอนนะฮะในเรื่องตัวคุณภาพเช่นเดียวกันเราก็ต้องเน้นย้ำเลยนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับตรงนี้ไม่มีแน่นอนนะฮะส่วนของตัวโคมไฟหน้านะครับมานี่จะเป็นจุดเด่นหรือว่าเอกลักษณ์ก็อยู่ที่ตัวโคมไฟด้วยตรงนี้มีค่อนข้างจะนิดนึงนะฮะแต่ว่ามันจะเป็นดวงใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าเป็นตัวหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นโปรเจคเตอร์เนี่ยมันสามารถอัปเกรดได้ใส่โปรเจคเตอร์นี่สวยมากเลยนะครับอันนี้อันขอแนะนำเลยส่วนลำ 1.2 ตัว S เนี่ยนะฮะถ้าเกิดเรามองในภาพรวมเนี่ยคนที่เป็นสายปั้นนักแต่งรถนะครับหรือว่าชอบในส่วนของสไตล์การแต่งรถเป็นของตัวเองแนะนำนะฮะมาร์ทเหมาะสมมากนะครับเพราะว่าในเรื่องของตัวราคาตัวรถสำหรับที่ร้านเราขายเนี่ยรับรองคุณลูกค้าว้าวนะครับมันจะผ่อนอยู่เดือนละ 4,000 กลางๆเท่านั้นเองนะฮะรับรองว่าถูกใจแน่นอนนะครับสองตัวด้านหน้าก็ไม่มีอะไรเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะมาร์ทก็คือเขาจะให้มาเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่จริงๆเนี่ยถามว่าเราสามารถอัปเกรดได้ไหมอัปเกรดได้ครับของแต่งสำหรับตัวรถเก๋งเนี่ยมันจะถูกกว่ารถกระบะเนี่ยค่อนข้างจะแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพื้นฐานเรามีให้นะฮะตรงนี้คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับต่อมาเรามาดูใน2ตัวเครื่องกันหน่อยนะฮะเครื่องเป็นยังไงกันบ้างนะครับ 1.2 ลิตรนะฮะก็จะเป็นตัว 3 สูบเรียงนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น standard ของพวกรถ ecocar ทั่วไปอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว ecocar ต้นตำรับก็ต้องเป็นนิสสันมาร์ชนี่แหละนะครับมันจะมีทั้งตัวเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็ตัวเกียร์ออโต้นะครับอันนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับ3สูบเรียงนะฮะตัวเครื่องสวยเลยนะครับรถปี 19 นะครับคุณลูกค้าไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับอันนี้คือรถเปรียบเทียบสภาพป้ายแดงได้แน่นอนนะครับสวยๆเดิมๆแห้งๆนะฮะคันหน้าเนี่ยนะครับคุณลูกค้าลองดูนะฮะคันหน้าเดิมครับแก้มข้างเดิมนะฮะเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆนะครับหัวนน็อตไม่เคยมีการแกะขันไขออกมาทำสีแน่นอนนะฮะตัวแผ่นเพจหรือว่าตัวสติ๊กเกอร์มอกนะครับทุกอย่างอยู่ครบหมดนะฮะอันนี้ก็คือในส่วนของตัวด้านหน้านะครับมาร์นี่ที่เราเห็นส่วนใหญ่เนี่ยตัว body หรือว่าสรีระเนี่ยแน่นอนนะครับมันไม่ได้ดูแบบใหญ่เทอะทะหรือว่าเล็กซะจนเกินไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าไปนั่งปุ๊บหรือว่าในการขับขี่อรรถรสในการขับขี่ทุกอย่างได้เต็มหมดนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรถเก๋ง ตัวแฮชแบ็ก5ประตูอีกรุ่นหนึ่งที่ในการใช้งานทั้งในตัวเมืองและก็นอกตัวเมืองค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันเป็นเครื่อง1,200แล้วโอ้โหการใช้งานอาจจะด้อยลงไปกว่าพวก segment B อะไรประมาณนี้ไม่ใช่เลยคุณลูกค้ามาทดลองขับก่อนครับหรือว่ามาดูตัวรถที่ร้านก่อนได้นะฮะรับรองไม่ผิดหวังรับรองมีการจองแน่นอนนะครับส่วนตัวล้อนะฮะตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าเรามีพื้นฐานให้แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นล้อแม็กแต่งขอบ15นะครับตรงนี้เราจะใส่เป็น CE 28นะฮะขอบ15นะครับแล้วก็ส่วนตัวยางนี่ก็เป็นปี 2020 นะฮะแม็ก4ล้อพร้อมยางเราเบิกให้กับคุณลูกค้าใหม่นะครับส่วนตัวไฟเลี้ยวนะฮะเป็นไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับสีด้านข้างเดิมโรงงานแต่เดี๋ยวก่อนจากร้านนะครับเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวทำความสะอาดตัวรถภายนอกแล้วก็ภายในให้คุณลูกค้าอีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้านะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว warranty ร้านเนี่ยนะครับเราจะรับประกันเครื่องและเกียร์6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลนะครับแล้วก็ตัว W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 1 ปีเดี๋ยวตรงนี้เรามีพร้อมกับ service ให้เรียบร้อยนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ อีกหนึ่งอย่างเนี่ยตัวกระจกมองข้างเนี่ยมันเป็นสีดำด้านนะครับมันจะเขาเหมือนกับว่าเขา match ให้มันมาทำกับ คละกับตัวสีรถนะครับแต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นในกลุ่มของนักศึกษาหน่อยหรือว่าวัยรุ่นหน่อยหรือว่าชอบแต่งรถหน่อยเปลี่ยนเป็นใส่กระจกมองข้างซิ่งเลยครับหรือว่าพวกแบบ cup square อะไรแบบนี้นะครับใส่เป็นแบบนั้นเนี่ยจบเลยนะครับเพราะว่าจริงๆเราไม่ต้องมองไปถึงพวกแบบเป็นแบบแท้อะไรแบบนั้นก็ได้นะครับเราเน้นในเรื่องของการใช้งานแต่ถ้าเกิดเรามีงบถึงแล้วอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีก็ได้แต่โดยเบื้องต้นเนี่ยเราใส่เพื่อความสวยงามอะไรเงี้ยสบายๆอยู่แล้วนะครับส่วนตัวมือเปิดนะฮะเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะตัดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่นี่คือในส่วนของตัวเริ่มต้นของ Nissan March 1.2 ตัว S นะฮะแล้วก็ล้อหลังเช่นเดียวกันนะครับตัวรถสั้นๆเล็กๆน่ารักน่ารักนะฮะน่าใช้งานนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าอยู่ในโซนของในตัวเมืองเนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับรถแม่งโคตรติดเลย นะฮะแต่ว่าตัวคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดานี่มันก็จะมีข้อดีของมันนะฮะก็คือสมมุติว่า ในกลุ่มของคนลูกค้าที่อยากมีส่วนร่วมนะครับหรือว่าขับขี่หรือว่าอยากขับสนุกหน่อยนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาแบบนี้โอ้โหเราต่อเกียร์อะไรเงี้ยมันนะครับส่วนของตัวฝาท้ายนะครับฝาท้ายเดิมโรงงานโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะสปอยเลอร์นะครับมาพร้อมไฟเบรกดวงที่3ส่วนตัวโคมไฟท้ายนี่ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับถ้าเกิดเป็นตัว E Auto ขึ้นไปนะครับจะเป็นไฟเบรกเป็น LED แต่นี้ก็เป็นหลอดไส้เดิมๆโรงงานอยู่นะครับหลอดไส้ธรรมดานะครับ คราวนี้เนี่ยในส่วนตัวฝาท้ายเนี่ยนะฮะเป็นตัวบล็อกกุญแจนะครับกุญแจก็จะเป็นตัวกุญแจธรรมดานะฮะอันนี้เนี่ยเราต้องเสียบนะครับถึงจะเปิดตัวฝาท้ายได้นะครับพอเราเปิดมาปุ๊บนะฮะรอยน็อตนะฮะเม็ดองเม็ดอะไรต่างๆนี้นะครับอันนี้ก็คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับสีบรอนซ์นะฮะถือว่าเป็นอีกสีหนึ่งที่เป็นสี standard นะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดรถมันโดนมารถมันชนมารถมันเกิดอุบัติเหตุมาหรือว่ารถมันเก็บสีมาเยอะนะครับหรือว่ารถมันไม่สวยเนี่ยอันนี้เราดูกันแบบง่ายๆเลยไม่ได้ยุ่งยากอะไรอยู่แล้วมองด้วยตาเปล่าเนี่ยยังไงเราก็เห็นนะครับส่วนของตัวเบาะด้านหลังเนี่ยตรงนี้ไม่สามารถพับเก็บได้แบบ60ต่อ40นะครับแต่มันจะพับได้ทั้ง เรียบระนาบยาวแบบนี้เลยนะครับก็คือพับเป็นพื้นเรียบแบบนี้ไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบพวกงัวรองท็อปขึ้นมาหน่อยหรือว่าเป็นตัวท็อปหน่อยนะครับมันจะพับได้แบบ60ต่อ40นะครับแต่อย่างนี้เนี่ยถามว่าเก็บบรรจุสัมภาระได้เยอะไหมเก็บบรรจุสัมภาระได้เยอะเหมือนกันนะฮะไม่ได้น้อยหน้าจากพวกตัวรองท็อปหรือว่าตัวท็อปแบบนี้เลยนะครับเราพับเบาะตอน2ลงมันก็กลายเป็นห้องบรรจุสัมภาระขนาดใหญ่แล้วนะฮะถ้าเกิดเราไม่มีผู้โดยสารนั่งนะครับตรงนี้ก็ถือว่าสบายๆเลยนะครับอันนี้ถ้าเกิดใครเน้นในเรื่องของ ใช้งานนะครับหรือว่าขนของเส้นนึงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับถ้าบอกว่าตัวรถ 1,200 เนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ขี้เหร่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับทุกอย่างมันสามารถอรรถรสได้ทุกอย่างนะครับในเรื่องของการขับขี่ในเรื่องของการใช้งานทุกอย่างเหมาะสมนะครับแล้วก็ในยุคนี้มันเป็นในยุคของการประหยัดด้วยแล้วก็เทคโนโลยีด้วยพวกเครื่อง 1,200 อะไรแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมาเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตของเราเยอะหรือว่าในประเทศไทยของเราเยอะนะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ยังน่าใช้อยู่ณปัจจุบันนี้นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวภายในกันต่อดีกว่าครับมา เราเข้ามาดูในส่วนตัวภายในกันบ้างนะครับ 1.2 ตัว S นะฮะนิสสันเขาให้อะไรมาบ้างนะครับก็จะมีในส่วนตัวคอนโซลหน้าเนี่ยแน่นอนนะฮะแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามีมาให้นะครับแล้วก็ตัวคอนโซลกลางนี่เครื่องเล่นไม่มีนะฮะเราดูกันแบบสดๆเลยนะครับ 1.2 ตัว S ของ Nissan March ไม่มีเครื่องเล่นให้แม่เจ้านะฮะแต่ถ้าเกิดถามว่าเป็นปัญหาไหมไม่ได้เป็นปัญหาเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยนะฮะคุณลูกค้าลองดูนะฮะตรงหน้ากากตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเรายกยวงออกมาเนี่ยใส่เป็น Android 9 Android 10 สบายๆเลยนะครับสมมุติว่าเป็นตัวหน้ากากขนาดนี้น่าจะประมาณ7นิ้วนะฮะน่าจะประมาณ7นิ้วนะครับแล้วก็ในส่วนตัว7นิ้วเนี่ยราคาค่อนข้างไม่แพงแล้วนะครับเพราะว่ามันมีตัวรุ่นใหม่ๆออกมารองรับอีกเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเราถามว่าเฮ้ยตัวประมาณปี 18 ตัวประมาณปี 17 เนี่ยพวกแบบที่มี Navigator เชื่อมต่อบลูทูธ Android CarPlay Apple CarPlay อะไรแบบนี้นะครับตรงนั้นเนี่ยก็สามารถมีรองรับตัวนี้ได้แล้วนะครับหรือว่าคุณลูกค้าสามารถอัปเกรดใส่ตรงนี้ได้เพิ่มเติมนะครับราคาไม่กี่บาทนะฮะอยู่ที่ตามกำลังทรัพย์ของเราด้วยนะครับส่วนตัวแอร์นะฮะเป็นแบบปรับ manual ปกตินะครับนี่ก็คือแอร์ที่เราเห็นกันปกติเลยในตัวนิสสันมาร์ชนะครับก็จะมีทั้งปรับเย็นปรับร้อนนะครับจริงๆไม่น่ามีให้ปรับร้อนนะฮะเพราะว่าเมืองไทยมันร้อนอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คุยกันแบบสนุกๆนะครับส่วนด้านล่างก็จะมีที่เก็บของก็จุกจิกนะฮะแล้วก็ที่วางแก้วให้2ใบนะครับกระจกนะฮะเป็นแบบปรับมือหมุนนะครับมองข้างล่ะมือหมุนนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดคนที่เป็นแบบสายปั้นหน่อยนะครับหรือว่าชอบแต่งแบบซิ่งๆหน่อยนะครับคันนี้เนี่ยถือว่าเหมาะสมเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่เพิ่มเติมไปอะไรบางอย่างที่มันไม่มีถามว่าตัวออปชันหรือว่าแอปพลิเคชันอะไรต่างๆมันมีรองรับเพิ่มเติมไหมมันมีรองรับเพิ่มเติมแน่นอนนะครับอย่างเช่นในส่วนตัวเบาะเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราเห็นนะครับ ตัวหัวเบาะนี่แม่งสูงมากนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนิสสันเนี่ยแน่นอนนะฮะเป็นรถของ Japan นะครับหรือว่าพวกแบบแดนอาทิอุทัยอะไรประมาณนี้นะครับคาดเป็นธงแบบธงพวกญี่ปุ่นที่เราเห็นกันในพวกรถแบบพวก B segment อะไรนั้นที่เขาชอบใส่เนี่ยมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะมันอยู่ที่สไตล์ของการแต่งของเราด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีสไตล์หรือว่ามีแบบในใจไง เข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับเดี๋ยวเราแนะนำเพิ่มเติมให้ได้นะครับไม่มีปัญหาเยอะเรื่องตรงนี้ ส่วนตัวเบาะนี่เบาะสวยนะครับเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะฮะหัวเบาะก็จะสูงๆหน่อยนะครับแล้วก็ปีกด้านข้างนี่ก็จะรับกับสรีระของคนนั่งข้างคนขับ หรือว่าคนขับนะครับส่วนตัวเกียร์นะฮะเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับอันนี้ก็ถือว่าขับสนุกในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าเป็นเครื่อง1,200นะฮะตรงนี้มันก็อยู่ที่ feel นะฮะหรือว่า performance ของแต่ละคนหรือว่า performance ของตัวรถนะครับอันนี้อยากให้คุณลูกค้ามาทดลองขับนะครับแต่ว่าบางทีรถเก๋งนะครับให้อ่านจะแนะนำเลยส่วนใหญ่เนี่ยส่วนตัวนะครับอาจจะชอบรถเก๋งที่เป็นเกียร์ธรรมดาเพราะว่าในเรื่องของตัวการเข้าเกียร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบพวกรถเก๋งปกติทั่วไปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็แล้วแต่เราใส่ตัว เป็นบล็อกนะฮะเหมือนจะเป็นบล็อกหัวเกียร์อะไรแบบนี้นะครับหรือว่าบล็อกเข้าเกียร์อะไรแบบนี้มันจะเป็นแบบบล็อกทองเหลืองหรือว่าบล็อกอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ตัวเกียร์มันตึงเป๊ะนิดนึงหรือว่าพอเวลาเราเข้าเกียร์ง่ายนิดนึงนะครับเพราะว่ารถเก๋งเรารู้อยู่แล้วถ้าเกิดเป็นตัวเกียร์ธรรมดากับรถกระบะเนี่ยลองเปรียบเทียบดูดีนะครับรถเก๋งมันอาจจะมีช่องนึงที่แบบวืดๆหน่อยนะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับอันนี้ก็เข้าแบบสบายๆนะฮะ1 2 3 4 5นะครับปกติใช้งานได้ทั่วไปเลยถือว่าขับสนุกนะครับถือว่าขับสนุกตัวเกียร์ธรรมดาส่วนภายในนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือภายในกว้างนั่งได้สะดวกสบายนะครับอันนี้คือในส่วนของตัว 1.2 ตัว S นะฮะก็จะประมาณนี้เลยใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอยากให้ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะฮะยิ่งถ้าเกิดเป็นแบบอย่างที่ผมบอกว่านักสายปั้นหน่อยนะครับหรือว่าแต่งรถหน่อยหรือว่าอยากผ่อน 4,000 กลางๆนะครับขอแนะนำเป็นตัวคันนี้เลยคุ้มนะครับคุ้มแน่นอนเพราะว่ามันเป็นตัวรถปี 19 ด้วยนะครับเดี๋ยวไปสูบหน้ารถนะครับแล้วก็บอกราคาให้คุณลูกค้าฟังอีกทีครับ โอเคนะครับและสำหรับนิสสันมาร์ชคันนี้เราดูรายละเอียดทั้งภายนอกภายในของตัวรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสภาพโดยรวมนะฮะอย่างที่ผมบอกว่าเปรียบเทียบป้ายแดงได้นะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2019 นะครับรถปีเดียวกันใช้งานน้อยตัวรถสวยเดิมโรงงานนะครับคราวนี้เนี่ยในเรื่องของตัวราคาล่ะสำหรับคันนี้นะฮะ 1.2 ตัว S นะครับที่ร้านของปฏิพัทธ์ ออโต้ของเราจะขายอยู่ที่ 269,000 บาทนะครับย้ำนะฮะ 269,000 บาทนะครับจริงๆเนี่ยสามารถผ่อนได้ทั้ง 72 งวดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดยืดไปหน่อยก็เป็น 84 งวดนะครับ 84 งวดนี่ก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 กลางๆเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากให้ผ่อนถูกลงกว่านั้นนิดนึงนะครับหรือว่าถูกแบบเยอะๆหน่อยนะฮะก็ใช้เงินดาวน์สักนิดนึงนะครับยอดผ่อนก็จะถูกลดลงไปนะครับอันนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยแต่ถ้าเกิดถามว่าผมไม่ต้องการใช้เงินออกรถแต่อยากได้คันนี้สามารถทำได้ไหมสามารถทำได้ครับคุณลูกค้าเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับฟรีดาวน์ได้ทันทีนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วคลิปหน้าเป็นรถรุ่นใดนั้นเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe ถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ